ถือก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นกันนะ
ปลายฟ้า คงลาอ่อนแรง
ไปดิไปรอคิวไปรอคิว อย่างนะให้มันจอดก่อนให้มันจอดก่อน ไหนดูบัตรหน่อยนี้ดูบัตรหน่อยนี้ นี่มาทางนี้มา นี่เล่นครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ขึ้นให้จอดก่อนนะครับ ให้จอดก่อนนะนั่นดูพี่เล่นเห็นไหมพี่เอาจับอย่างนั้นนะ มันจอดแล้วไปดิ ไปดิไปดิ เอาอันไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาหงไหมเอาหงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเลือกข้างในไหมเอาตัวไหน อันนี้จิงโจ้ อันนี้หงเอาหงไหมเอาตัวไหนเอาตัวไหน ตัวไหนตัวไหนเอาให้ใบหนึ่งให้ใบหนึ่งโอเคเอาตัวไหนตัวไหนครับ จะนั่งตัวไหน นั่งช้างเหรอ เอาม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 า อืม อ่ะเอาบัตรไหมป๊าป๊ามา อ่ะ ไปแล้วนะ ไปจะไปแล้วนะ อืม อืมไปแล้วนะ อืมอืม จับให้แข็งๆนะเออ ชอบไหมชอบไหม อืม อืมช้างไปแล้วช้างไปแล้วมองข้างหน้าเลย อืม อืม ชอบไหมชอบไหมจับแข็งๆนะจับดีๆนะ อ่าจับช้างดีๆมองข้างหน้าครับมองข้างหน้า เห็นไหมเห็นไหม เล่นช้างไปก่อนครับเดี๋ยวก็เปลี่ยน อืม เล่นช้างไปก่อนนะ เห็นไหมช้างมันพวกกับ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 เห็นไหม อืม นี่ ได้เล่นสมใจแล้ว สมใจแล้วจับแข็งๆนะจับแข็งๆนะ อ่าจับดีๆช้างมันไปแล้วนะ เออ นี่ อืม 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 จะหมดแล้วนะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะ หมดแล้ว ลง มาเร็วไป เราไปเล่นอย่างอื่นต่อ
เล่นอย่างอื่นต่อ
ใช่ เสร็จแล้ว พอก่อนครับ พอก่อน